อาชีพปลูกถั่วลิสงลายเสือขายทำเงินได้กี่โลละกี่บาท และวิธีการขั้นตอนในการปลูกยากง่ายเพียงใด มาลองฟังจากปากเกษตรกร ที่มีอาชีพปลูกถั่วลิสงลายเสือขายจริง ๆ ในคลิปนี้กันดูครับ
ถามว่าหน่อยครับ ผมมาจากกรุงเทพจะกำลังจะไปเชียงใหม่ ถามพี่อันนี้ทำอะไรทำอะไรนะครับเนี่ย
ไหนนี่เด็ดถั่ว
ถั่วอะไรครับ
ถั่วลิสง
ถั่วลิสงที่ถั่วต้มมานะ
ครับ ถั่วต้มเออ
ที่เขาที่เขาไปตามแผงขายต้มขายอย่างเงี้ยนะ
ต้มขายแพงขายเออแหละ
อ๋อ
ครับ
อ๋อ
อัน
งั้นนี่คือต้นมันนะครับ
ครับต้นมันต้นมัน
นี่คือต้นมัน อ๋อนี่นะเดี๋ยวเราไปดูต้นถั่วลิสง
ดูต้นที่ยังไม่ได้ถอนดิน่ะ
คนกรุงเทพไม่รู้จักต้นถั่วลิสง <laughs> นี่
นั่นยังไม่ได้ถอน
นี่ครับ ฮะ
ยังไม่ได้ถอน
ยังไม่ได้ถอนนะครับนี่คือต้นถั่วลิสง
ครับ
นะครับแล้วไอ้ถั่วลิสงมันอยู่ข้างใต้ดินเหรอครับ
อยู่ใต้ดิน
อ๋อ นี่ อ๋อนี่นี่คือถอนออกมาแล้วนะครับ
มาแล้ว
นี่คือถอนออกมาแล้ว
ครับ
อ๋อแล้วก็ต้นหนึ่งมันจะได้กี่เม็ดครับ
ไม่รู้นะ
หมายถึงว่าต้นหนึ่งมันจะได้นี่กี่อัน
เออหลายยี่สิบกว่าเนาะ
ฮะ
ยี่สิบกว่าเม็ด
ยี่สิบฮะ มันมันคือ
เขาเขา
มันคือรากมันหรือว่ามันคืออะไรของมันอ่ะนะ
นี่นี่รากมันนี่
นี่คือรากมัน
นี่
แล้วนี่คืออ๋อนี่คือหัวมัน
นี่หัวมัน หัวมัน
อ๋อ เออแล้วก็ ตัดออกมาแล้วก็แล้วต้นเราไปทำอะไรครับ
ทำปุ๋ยแหละ
อ๋อต้นทำปุ๋ยได้แต่ว่าอันนี้เอาไปขาย
ขาย
อ๋อเออ
อย่างนี้ถังละ ร้อยแปดสิบ
ถังนึงเนี่ยนะ
เออไอ้ขาวๆสองร้อยยี่สิบ
ฮะไม่เหมือนกันด้วยเหรอ
มันมันต้องคัดออก
ไหนครับ
ความคัดขาวคนละเกต
อ๋อ อันนี้ขาว
ครับ
ขาวแพงกว่า
แพงกว่า
อ๋อถ้าเกิดดำ
อันนี้มันดำแต่ไหนดี
เออก็มันอยู่ในดินมันก็ต้องดำเลยทำไมทำไมอันนี้มันถึงขาวได้ล่ะ
<laughs> มันขาว
เหรอ <laughs> เหรออ๋อ
ข้างในมันยังดีนะ
แต่ก็เหมือนกันใช่ไหมข้างในแต่ว่ามันความสวยงามไม่เท่ากัน
เหมือนกัน อ่าผิวมันไม่เหมือนกันเอง
อ๋ออันนี้ได้กี่โลได้เนี่ยถังถังหนึ่ง
อันนี้ถังหนึ่งถังหนึ่งเจ็ดโล
เจ็ดโลอ๋อร้อยแปดสิบ
ไอ้แดงๆนี่นะ
อ่าฮะ
เออไอ้ขาวๆก็สองร้อยยี่
สองร้อยยี่เจ็ดโลอ่าถ้าถ้าสวยๆใช่ไหม
ครับ
อืม เออ โหแล้วปลูกนานไหมครับเนี่ยกว่าจะได้เก็บครับเนี่ย
สามเดือน
สามเดือนสามเดือนได้เก็บ
ครับ
อ๋อ เห็นแถวแถบแถบแถบนี้เมื่อกี้ขับมาก็ ปลูกกันเยอะเลย
อู้เยอะเยอะ
ปลูกกันเยอะเลยเป็นเป็นแหล่งเลยเหรอที่เนี่ย
เยอะ อุตอุตรดิตถ์เป็นแหล่ง
เป็นแหล่งถั่ว ถั่วลิสง
ครับถั่วลิสง
อ๋อเห็นผมก็เห็นไอ้ถั่วถั่วอะไรนะ ถั่วสายสายอะไรนะสามพรานเหรอถั่วอะไรนะถั่วละเออลายเสือปลูกไหมปลูกไหม มีเหมือนกัน ฮะ
นี่แหละ
อ้าว
เออ
ลายเสือเหรออันเนี้ย
เนี่ยเนี่ย
อ้าว อุ้ยเฮ้ย เฮ้ยลายเสือจริงด้วย <laughs> โอ้
อืม
เหรออ้าวทำไม เปลือกมันเหมือนกันเหรอครับ
เหมือน
เหมือนกับถั่วทั่วไปถั่วถั่วถั่วต้มทั่วไป อ๋อแต่พอแกะออกมากลายเป็นถั่วลายเสือเว้ยเฮ้ย
เออเออไอ้ขาวๆนี่ก็ลายเสือ
ไหน
เนี่ย
อุ้ย โอ้อันนี้คือราคาดีกว่าใช่ไหม
เออดีกว่า
ถ้าถั่วต้มเท่าไหร่
ต้ม ไม่รู้เขาขายยังไงที่
ถูกกว่านะ
เออ
อันนี้แพงกว่าอร่อยกว่าด้วย
อร่อยมัน
<laughs> ไม่เคยมีขายไม่เคยเห็นค่อยค่อยมีขาย
โอ้ วันนี้ไม่ได้ต้มมาเดี๋ยวจะให้กินน่ะนะ
ขายได้เห็นขายแต่ถั่วต้ม
เออ
เออ
อันนี้เราขายสดแล้วเขาก็ไปต้มขาย แบ่งขายเป็นถังเป็นถุงเป็นลิตรเนี่ย
อ๋อ ครับอืม แล้วแล้วตอนดึงออกมาดึงยังไงครับ
รถไถนู่นน่ะ
อ๋อเหรอ รถไถไหน
รถไถดูดรถไถเดินตามมาดูด
รถไถรถไถนั่นน่ะรถเข็นนั่นนะ
เออ
ไอ้นั่นมันรถรถไถไถไถนาไหมฮะ
รถไถนาเดินตามเนี่ย
ดันมาแล้วมันออกมาเป็นยังไง
ออกมามันก็ มันก็คุยขึ้นมาแล้วเราก็ไปดึงเอาเองดึงเอาอีก
รอ อ๋อ แล้วก็เอามาค่อยๆคัดคัดแยกกัน
ก็เอามาเก็บกันกัน
นั่งคัดแยกกันอย่างนี้ อ๋ออืมแล้วถ้าไอ้ที่มันมีดอกอันนี้คือมันแก่แล้วเหรอฮะ
ไหนอันมันหญ้า
นั่นน่ะ ฮะ
หญ้า
อ๋อหญ้า
หญ้า
อ๋อหญ้านั่นคือหญ้า
หญ้า
อ๋อไม่ได้ปลูกนะ
ไม่ปลูก
มันขึ้นเองขึ้นแซง
ขึ้นเอง
ขึ้นแซงไอ้ที่เราปลูกอีกมีเปิดเพลงไหมมีเปิดเพลงไหม
ไม่มี ไม่ได้เอาเพลงมา
<laughs> นะนั่งกันนะนะครับทำถึงกี่โมงเนี่ย
ห้าโมงน่ะ
ห้าโมงก็เลิกอ๋อ ไร่หนึ่งนี่ทำนานไหมฮะกว่าจะได้ กว่ากว่าจะเสร็จ
อะไรนี่สองวันเสร็จละ
สองวันก็เสร็จแล้ว
ตอนถอนนี่นะ อืม
อ๋อ
ตอนปลูกแล้วไม่ถึงวันหรอกไร่ไง
เหรอโรยเมล็ดเหรอ
อ่ะ หยอด
ฮะ
ทำเป็นหลุมเป็นหลุมแล้วก็หยอด
หยอดหยอดอะไรอ่ะ
หยอดเอาเม็ดมานี่แหละหยอดอ่ะนี่แหละ
เม็ดเนี่ยนะ เอาเหรอ
หยอดหลุมละสามเม็ดเนี่ย
อ๋อ
ห่างกันก็ดูดิที่ห่างความห่าง
หลุมละสามเม็ดสามเม็ด
อืม
อ๋อแล้วอันนี้อันนี้คือได้แล้วเหรอนะ
อันนี้ต้องไปตากก่อนถ้าทำพันนะ
ทำพันธุ์ต้องเอาไปตากแห้ง
อืม
ตากแห้งแล้วค่อยเอามาหยอด
จะมาหยอด
อ๋อแล้วก็เก็บไว้บ้างใช่ไหมเก็บเก็บไว้ทำพันธุ์บ้าง
เออเก็บเก็บ เก็บทำพันบ้าง
อ๋อ เออ อืมนี่
สามเดือนนะดีถอนนะ
นึกว่ามีแต่ทุเรียน เออเพิ่งรู้ว่ามีถั่ว
<laughs>
ลายเสือพรางด้วย
ทุเรียน นี่ละลายจ๋าเนาะ
เออปลูกถั่วลายเสือ
กับคนอเมริกันน่ะเปิ้นย้ายมาอยู่เมืองไทยเนี่ย
<laughs> เออนะ
กับบ่มีจอกเสาเข็มกับมด
<laughs> เออ โอเค ขอบคุณมากครับ
ครับ
ผ่านผ่านมาเฉยๆแวะมาทักทาย <laughs> ขอบคุณมากขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ